กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา 130 ตั๋วนะฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันดูแปลกๆหน่อย คือ ตอนแรกว่าจะไม่เปิดนะ แต่เห็นตู้ ผมนอนดึกนิดหน่อยนะ แต่แบบยังไงอะ ผมเห็นตู้เพิ่มเรทนะ จะไม่เปิดมันก็ไงอยู่นะ ก็ดึกนิดนึงผมก็ ง่วง อยากดีใจนะ แต่ตอนนี้มันเที่ยงคืน ถ้าผมพูดอะไรออกไปนี่คือแบบ ข้างบ้านน่าจะด่าผมตายห่านะ ผมมั่นใจว่าตู้นี้ออกง่ายมาก เพราะไอดีหลักนี่ก็เปิดไปเยอะอยู่นะ เอ้ยไม่ดิ เปิดมาหลายไอดีแล้วไม่เกลือนะตัวละคร แต่เกียร์เกลือโคตรเกลือแบบเกลืออับไป เกลือเกลือมากๆไอดีเกียร์ โคตรเกลือเลยนะฮะ เดี๋ยวเกมครับเกม drop มาอีกสักตัวหน่อยก็ได้ ผมแค่พูดเล่น แต่ก็ เกลือตัวละครก็ยังดีกว่าเกลืออันนี้นะฮะผมว่า ใจเย็นอย่าเพิ่งเล่นกันอย่างนี้ดิ130 ตัวนี่มันกี่ครั้งนะ ขอคำนวณแป๊บ50 ตัวเท่ากับ10 ครั้ง50 ตัวเท่ากับ10 ครั้ง งั้นก็100 ตัวเท่ากับ20 130ก็ เท่าไหร่วะ10เท่ากับวันนี้16 26 ครั้งนะ เดี๋ยว มันไม่ใช่ละ มันบ่ใช่อ่ะมันบ่ใช่อ่ะ ผมว่ามันบ่ใช่แล้ว ทำไมตอนกลางคืนผมดูดีๆกว่าเนี่ย อย่างนี้มาให้มันได้อย่างนี้ แต่มันหลุดข้ามตู้นะ ขอปิดท้ายหน่อยได้ไหม ขอตัวแบบอันนี้หน่อยได้ไหม ไอตัวนี้ ไอดีหลักคือ ทุกไอดีผมได้มาแล้วนะไอไม่ใช่ไอดีหลักกับไอดีที่ปั้นอีสนะนะ อีสนะ อะไรว่า9 ดาวใช่ ไม่ออกฮะ ตู้นี้ก็ต้อง เกียร์นี่เหรอ อันไหนมันโหดกว่าวะเนี่ย อันนี้คือมีบอสมืดใช่ ไอดีคือ เรียกว่า ไอดีเกลือบอสมืดเลยต้องปั้นไอดีใหม่ขึ้นมานะ เพราะเล่นมาตั้งหลายไอดีผมเปิดตั๋วไปเยอะอยู่นะ เกมก็แจกเยอะ คุณก็น่าจะรู้อยู่ ก็แจกเยอะอยู่ก็ นี่แค่10บี้นะ เกมก็แจกเยอะอยู่ แต่ผมก็เปิดไม่ได้สักไอดีนะ อันนี้ผมคือแบบผมรีมา 5-6 รอบนะ กว่าจะได้บอสมืดในนี้แหละ ก็ จะเปิดกาชาอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่ จัดเกียร์ดีไหมนะ เดี๋ยวขอดูการันตีก่อน ผมน่าจะเล่นถึงการันตีอยู่นะ การันตีคือ 3,000 นั่นแหละทัน จัดมา จัดมาดิ ขอแบบเกลือๆหน่อย โอเค ผมพูดเล่นนะเกม ใจเย็นๆนะ ผมเปิดตอนดึก ถ้าผมตะโกน ขอแบบเอาตะโกนแรงๆเลยนะ คือแบบวันนี้ คือถ้าผมตะโกนมาก มันดึกนะ และไม่ได้ตัดต่อเลยด้วย เช็ดขี้ เดี๋ยว เปิดอีกสักรอบนึงนะ คือตู้บั๊กหรือเปล่า ว่าเปิดทุกไอดีแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ ผมเห็น TK Ranger พี่แกเปิดได้นิดเดียวเองนะ เดี๋ยวผมขอ ออกเข้าใหม่ก่อนแป๊บนะ เข้าเกมมาเป็นเจ๊หัวทองนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับว่าจะเกลือไหม ขอร้องล่ะ อย่าให้เกลืออีกเลย เมื่อกี้เปิดไป800บี้ไม่ออก 4 ครั้งเช็ดเปียก เหลือจะเชื่อ ผมก็มีอีกเทคนิคนึงนะที่ว่าผมมั่นใจว่ามันออกจริงนะคือ การที่ไปแพ้เยอะๆ โดยเฉพาะแพ้ใน PVP นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูแบบกับทริคนี้นะ เพราะถ้าผมแพ้หรือไปแจกแต้มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ มาดูนะว่าสูตรนี้จะเกลือจริงไหม กูอยากแพ้เฮ้ย อ่ะ ไหนๆมันก็ เขาก็แจกแต้มมานะฮะ อีกนิดนึงผมก็จะได้รูบี้เพิ่มมา มันก็กระไรอยู่ เอาไปเอามามันจะมัน ขึ้นมาแล้วค่อยตกก็ได้ โอเคอย่างนี้หน่อย ผมปล่อยนะ ผมต้องการให้เราแพ้นะ ทำไมไมกี้ดูเดินแปลกๆวะเนี่ย โอเคนะ มาดูกันนะครับว่า เคสที่ผมถือมานาน มันจะได้อ้าเปล่า อย่างน้อยๆก็ขอเกียร์7ดาว เอ้ยไม่ดิ ขอเกียร์7ดาวกับ6ดาวก็ได้ ถ้าไม่ออกอะ โอ้ยอย่าเกลือเหอะ สงสารน้องหน่อยเหอะ ตั้งแต่เล่นมา ผมพูดจริงๆนะว่า ไอดีที่ตั้งใจเล่นน่ะ มันไม่เคยได้โดนแน่นอนสักอัน เกินไป ออกไปบ้างเถอะ โอ้โห เดี๋ยว จะไม่ออกจริงดิ เฮ้ย ตู้บั๊กอะเปล่า วิชักหัวร้อนแล้วนะเนี่ย มันเพิ่มเรทจริงเปล่า นี่ บ้าน่ะ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าผมเปิดตั้งหลายไอดี คนมันจะเกลือมันก็เกลือขนาดนี้เลยเหรอ พระเจ้าช่วยกล้วยมะขามดอง คือแบบ ผมไม่มีอะไรจะพูดนะมันก็เกลือเกินไปบางที เคไม่มีอะไรนะ คือแบบ ผมนอนฝันร้ายอ่ะวันนี้อ่ะ เที่ยงคืนอ่ะ มันถ้าไม่ติดว่าเป็น ID ใหม่ก็พอน่าจะได้อยู่นะ ก็9ครั้งนะ มันก็จะได้เป็นเท่าไหร่วะ 9เท่ากับ18เหลืออีก 1,200 รูบี้นะ ผมต้องฟาร์มไม่ถึงนะ เย็ดเข้ มีดีแค่นี้ เอาจริงดิ เฮ้ย มันก็เกลือเกินไป เพิ่มเรทจริงหรือเปล่า โอเค ผมบ่นมาเยอะแล้วไม่ใช่อะไรนะ มันดึกนะ คือแบบผมกำลังอารมณ์ดีๆตอนนี้อยู่นะ จากความรู้สึกผมขอพูดหน่อยแล้วกัน ตัวออกง่ายมาก ง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ ท่านผู้ชมหลายคนน่าจะรู้อยู่นะ เพราะว่าแบบ ผมออกมาตั้ง2 ID นะ แค่10ตัว แล้วผมต้องรอเพิ่มเรทนะ ผมแบบ ลองมาเปิดตอนดึกๆดูเผื่อมันออกนะ แต่มันไม่ออกเลย เศร้านะ เศร้าจริงๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ ขอกำลังใจสัก3ไลค์พอนะคลิปนี้ ไม่งั้นผมนอนฝันร้ายทั้งคืนน่ะ ขอบคุณมากครับ